ลด downtime ในการทำงาน เพิ่มความเสถียรให้ระบบด้วยเครื่องสำรองไฟ Kehuatech วันนี้ Kehuatech นะคะจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องสำรองไฟซีรีส์ Myria ค่ะ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของ Kehua นะคะที่ได้รับความนิยมในกลุ่มธุรกิจมาก ๆ เลย ในเรื่องประสิทธิภาพของการทำงาน สามารถทำงานประสิทธิภาพสูงสุด AC to AC ได้ถึง 96.5% และที่โหลด 30%เนี่ยเขาสามารถมีประสิทธิภาพทำงาน AC to AC ได้เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้นะคะเขายังมีการลดและก็การปล่อยพลังงานออกมาด้วยค่ะ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของรุ่น Myria Series ที่น่าสนใจคือเขามีระบบเบรกเกอร์ในตัว เรียกได้ว่าครบครันและนอกจากนี้ยังรองรับการใช้แบตเตอรี่อีกด้วยสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจเครื่องสำรองไฟ หรือว่าสนใจในเรื่องระบบสำรองไฟ สามารถปรึกษาทีมงานผู้เชี่ยวชาญของ Kehuatech ได้ตามข้อมูลท้ายคลิปได้เลยค่ะ